คนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ไปงานอิสระเพชรบ้านไผ่ เด็กศิลป์น้องแม็กจงโชคดี 3 2 1ไป สละเพชรบ้านไผ่ เดินไม่โลก เดินไม่โลก เดินแม่ เป็นบังไฟหลงเล็กพี่น้อง เอ้ย ปาดที่ดู หางว่างเรียบร้อย
เห็นบ่หลวงพี่
50 ปีนะครับ
เอาเถียกับบ่เถียแค่นั้น
การออกตัวในองศาบ่งามอิสระเพชรบรรไพนะครับ โอ้ยอย่าไปตกในบ้านเด้อ
แต่ว่ากันเลข70 80
เอาเลยครับเอาเลย เอาสู้กันกับแปดเพียง
ระบบเผาใหม่ทำงานหัวไฟเปิดได้นะครับเขาหน่อยติดมาโปรยปลาย
ไม่เสด็จ
ว่าต้องมาสู้เสผมแล้วกันเด้ออย่าบอกนะครับ โอ้ยเวียงแห้งรอบจัดนะครับ
นับแล้วนับ
เราแคบ เอาเป็นไฟหลงเหล็กด้วยจันสางนะครับ
ไอ้ตัวมันยั่งอยู่มันเสด็จเสด็จปัน
เหนือฝาขาวตะเกียบด้านขวานะครับเป็นช่อง
เมื่อวานเหรอครับ ถ้าว่าเลข70นี่พี่ เห็นบ่
กำลังจะลุดลงมาเป็นฝาพื้นเดียว เงียดนิดเงียดอีกพี่น้อง เลขหมายปลายทางกันบ่หูนะครับแต่ตาเป้านั่นชัดเจนแล้ว เป็นบังไฟบ่นิ่งนะท่านเด้อ บ่นิ่งนะครับ ปากขาว ตะเข็บด้านซ้ายมือซี่หาว่าโดยประมาณ จะเบียดด้านขวามือของฝาเขาขาวไปแพ้ไล่ทางแก่งๆนะครับ ในบ้านซะเนาะเบยออกเด้อ เริ่มจะมีเบานะครับเตะฐานนิดๆนะครับ160ผ่านไป
ลูกพี่มันติดผ่านของเขาเนี่ยลูกพี่เนี่ย